สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางครับพี่น้องครับ แล้วล่ะพี่น้องครับ อบปิ๊บหนูพุก <laughs> เทแรกพี่น้องครับยังหอนๆอยู่บุ้ยเบิ่งดู จังใดจังออกสีดำๆคือจังบ่เหลืองคือจังเพิ่นเฮ็ดบุพี่น้อง ไฟมันแห้ง เบิ่งไทยไปเบิดเลยพี่น้อง <laughs> เอามาลองเบิ่งพี่น้องครับลองเฮ็ดเบิ่ง รอบหน้าต้องไปอบในหม้อแล้วมั้งพี่น้องหาหม้อที่เพิ่นนั่นจำหน่ายนำท้องตลาดเนาะพี่น้อง มาลุยกันกับแจ่วซีฟู้ดเบิ่ง ลองมาอบใส่ในแบบอันนั้นเบิ่งเที่ยมัน สิออกมาสีสวยกว่านี้พี่น้อง มา ลุยเลย เบิ่ง โอ้โห โอ้ย ฮ้อน โอ้โห ส่วนนี้เป็นหนังเพิ่น มักเครื่องถึงพี่น้อง ผ่านพี่น้องครับ บอกเลยว่าผ่าน ข้างนอกก็สีดำๆเนี่ย <laughs> แต่ว่าข้างในนี่โอ้ย โอ้ อันนี้ตึงให้เพิ่นกางออก ตึงลวดให้เพิ่นกางออกพี่น้อง เอา <laughs> จากกวางก็เฮ็ดไป ตามแนวคิดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตามแนวคิดของผมเอง เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิแห้งไปทั่วติ ก็เอาเลือดมาเสียบไปเสียบมา ที่จริงเอาไม้ก็ได้อยู่แต่ว่า <laughs> ไก่เหล็ก มา จั่งใดจั่งสิหลอนได้เบิด <laughs> คงสิใช้เวลาประมาณหนึ่งเนาะพี่น้อง หาง เอาพี่น้องครับ เมนูหนูอบปี๊บนะครับ สมัยเก่านะครับ ดั้งเดิมนะครับ แต่ก่อนก็เฮ็ดแบบนี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็สิมีพวกเตาอบเตาหยังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ จ่ากวางเดี๋ยวสิอบสีเหลืองๆ กว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้ต้องสีดำไปนะจักนิดนึงนะครับ แซ่บคือเก่านะครับ ข้างนอกมันอาจสิสีไปเนี่ย แต่ว่าข้างในนี่ ด้วยเครื่องหมักของเฮาเอามาผสมผสานกันแล้ว สมุนไพรที่เฮาหมักนี่แซ่บพี่น้องครับ เมนูบ้านๆ เฮามาจิ้มกับซีฟู้ดเนี่ยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตาม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ